สวัสดีครับวันนี้ผมบอลจากพัทยาไอทีนะครับ วันนี้เรามาติดตัวกล้อง A เจ็ดสิบ ไม เอ ห้าร้อย นะครับกับ BYD Dolphin นะครับเจ้าปาโลมาของเรา คันนี้ใช้สายบันทึกจอดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ทำการติดตั้งด้วยระบบของ ฟิลแท็บทั้งหมดไม่มีการตัดต่อสายไฟของตัวรถนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการต่อสายบันทึกจอดนะครับ หรือสาย hardwire kit ก็จะทำการโดยที่จะไม่ไปดัดแปลงระบบสายไฟของตัวรถไม่ไปคร่อมสายนะครับ ใช้ตามที่ทางผู้ผลิตเขาออกแบบมาให้ แต่เราก็จะปรับช่องทางนิดหน่อยเพื่อให้มันทำงานได้ดีขึ้น เราก็เดินสายนะครับเดินสายเข้าตามระบบเพื่อเตรียมเก็บของเก็บให้เรียบร้อย ตอนนี้เราเดินระบบ เดินระบบทดสอบแล้วนะครับ ก็มาในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ ของตัวกล้องนะครับ ตั้งค่าพื้นฐานเอาไว้ก่อน พอเราตั้งค่าพื้นฐานเสร็จแล้วเราก็จะเอากล้องติดตามตำแหน่งที่มาร์กเอาไว้นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกติดตรงกลางนะครับ ด้านล่าง ก็จะเห็นสายเยอะหน่อย แต่ก็เก็บให้ทั้งหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวตัวกล้องก็จะเลือกตำแหน่งกลางนะครับ อ่ะ ลูกค้าเลือกตำแหน่งนี้ไว้ ตัวรถ BYD นะครับ ตัว Dolphin ตัวเนี้ย เวลาที่ติดตำแหน่งกล้องตรงเนี้ย ต้องระวังสายนะครับ ไม่ให้ไปบังกล้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีกล้องอยู่นะครับ ก็จะต้องให้สายไม่บัง เดี๋ยวก็เก็บสาย พอเก็บสายแล้วเราก็ยึดสายทั้งหมด เพื่อไม่ให้เกะกะลูกค้านะครับ ในอนาคต ไม่นิยมแกะไอ้กล่องนี้ออกมานะครับ ตัว สายนะครับคันนี้ผมเลือก สายให้มาด้านนี้นะครับก็เดี๋ยวก็จะขึ้นตามกล่อง เอ แดช ตัวนี้ขึ้นไว้ด้านบนนะครับตรงนี้เราก็จะใส่ ตัวล็อกสายไว้สองจุด เพื่อให้สายมันอยู่ในระดับเดียวกันกับของตัวรถนะครับไม่ให้มองไม่ให้มองแล้วมันเกะกะ แต่เดี๋ยวเรายึดข้างบนก่อน แต่ปกติแล้วเราจะติดกล้องทางซ้ายนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกทางขวาไอ้เลือกตรงกลาง เพราะมุมมองมันจะไม่แตกต่างกันมาก ตำแหน่งนี้สำหรับคนที่ชอบ ดูกล้อง ตอนนี้เรา ตั้งค่ากล้องติดตั้งกล้อง ยึดตำแหน่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตำแหน่งนี้หลบสายไฟมาไว้ด้านข้างนะครับแล้วก็ใช้ตัวล็อกสาย เพื่อให้สายมันอยู่ตามกรอบของตัวกล้อง เอ แดช นะครับ สายเก็บขึ้นด้านบน พอเก็บขั้นขึ้นด้านบนจนเสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวสายเราก็จะเก็บลงด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ไปเดินกล้องหลังกล้องหน้านะครับ เรา ลูกค้าเลือกตำแหน่งนี้พอตำแหน่งนี้ สายที่ไปนะครับก็ไปได้ ด้านบนนะครับ พาดผ่านตัวนี้ไป กับ มาด้านข้างนะครับ มาตำแหน่งด้านนี้ก็ต้องใช้ตัวล็อกสายซึ่ง ก็จะต้องล็อกล็อกสามจุดนะครับเพื่อไม่ให้สายมันกระเด้งออกมาเยอะ นะครับก็จะสายก็จะเป็นแนวนี้เมื่อนั่งทางคนขับก็จะไม่เห็นสายนะครับ แล้วหรือเรามองโดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะเห็นสายได้น้อยลงนะครับว่าเพราะว่าเรามีการเก็บสายให้มันกลืนไปกับตัวกล่อง ฝาครอบ เอ แดช ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญ ลูกค้าเลือกตำแหน่งกล้องให้เกือบจะชิด ด้านบนนะครับดังนั้นเวลาที่เราใส่ท่อเก็บสายเนี่ยก็จะต้องโหว่ด้านสายด้านบนเอาไว้เพื่อสำหรับ ถอดกล้องออกจากสลักด้านหน้านะครับถ้าเราเอาท่ออ่อนวิ่งเต็มเข้าไปตรงนี้ กล้องมันจะถอดออกไม่ได้เลยนะครับดังนั้นก็พอชิดอย่างนี้ข้างบนก็จะมีช่องให้สายเปลือยวิ่งเข้าไป นะครับเวลาเราถอดกล้องเราก็จับกล้องแล้วยกขึ้นถอดออกมาได้ตามปกติ ถ้าอยากจะได้ตำแหน่งอื่นนะครับปกติแล้วทางร้านจะติดตำแหน่งนี้ นะครับ ติดตำแหน่งนี้จะดีที่สุดในเรื่องของสายเพราะว่ามันจะไม่มีสายท่อนนี้ สายของกล้องก็จะเหลือแค่ท่อนนี้ท่อนเดียว นะครับ กล้องจะอยู่ตำแหน่งนี้ มุมมองไม่ต่างกันนะครับ ติดตรงนี้คนขับต้องการดูจอ ติดตรงนี้ คนขับมองไม่เห็นจอ เพราะว่ากระจกมันจะบังนะครับ เลือกได้แค่นั้น ส่วนคนที่จะติดตรงนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะมันขวางเกินไป ก็ให้อยู่ตรงกลางนี้กับตรงริม และถ้าตำแหน่งที่ผมแนะนำคือตำแหน่งซ้ายนะครับ แนะนำทางฝั่งซ้ายเท่านั้น ถึงจะเหมาะที่สุด นะครับ เดี๋ยวไปดูกล้องหลังกัน ตอนนี้เดินสายมายังกล้องหลังนะครับ ก็ ลอยสายออกมาเรื่อยๆ ตามระบบของรถ Dolphin มันจะช้าที่ตอนกล้องหน้า ส่วนพอติดกล้องหลังแล้วก็ ไปเรื่อยๆตามระบบได้ มากล้องหลังกัน กล้องหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเดินสายผ่านท่อยาง แล้วก็ สายก็จะมาออกสองจุดนี้ ตอนนี้เราเก็บสายกล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็ติดตรงกลางด้านบน นะครับ ติดในตัวรถนะครับ เดี๋ยวนี้ กล้อง ที่ออกแบบมาจะนิยมติดในตัวรถ กล้องไม่กันน้ำนะครับ ห้ามเอาไปแปะไว้ข้างนอก นี้เราก็เดินสายไปข้างใน ก็ ถึงขั้นตอนการเก็บสายกล้องหลัง นะครับ เราก็ วางแผง กล้องหลัง ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ ตอนนี้เรา ติดตั้งตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ
ฟอร์แมตสำเร็จ
เราก็ตั้งค่าพื้นฐานให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวลูกค้าไปตั้งเพิ่มเอาเอง นะครับ นี้ผมก็จะ ปรับโหมดจอดรถ ทำแลบเราปิด นะครับ ใช้งานได้ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้องหลังกัน